สะอ้นเฮ็ดหยัง
หาหก
สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แม่น้อยเป็นมือกล้องสะอ้นเด้อจ้ะพี่น้องนะ
พี่โคกอยู่พี่
เบาหน้า
เฮ็ดอันนี้ก่อนกินสมกินเซลก่อนจ้าพี่น้องจ้า
<laughs> ส้มมักม่วงบ่
นั่นแหละ
เพิ่นเฮ็ดส้มเด้อจ้ะพี่น้อง
เจียวแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้อง
หลายมื้อเลยเนาะเอออันเฮาบ่ได้กินส้มร่วมกันเนาะ
อืมบริกิน แม่นแหละ
แม่น้อยก็ค่าเวียกพี่น้องเอ้ย ไปเฮือนดีเฮือนนั่นแน่นี่ก็เพิ่นเฮ็ดบุญเก็บดูกเข้าธาตุเนาะ
แม่นเลย เมื่อคืนนี่เอฟ
เลยบ่ได้
ซี ก็ถามหาเจ้าอยู่ได้
เนาะ
บ่เห็นเจ้าผู้เดียวเดือนนั้นเห็นเบิด
<laughs> นั่นก็พอวัน
แม่นน้องแนทกับพอวัน
ไปซอยเวียกเพิ่นแหล้วเฮ้ย
พากันมานั่งกินปิ้งเป็ดจุ่มอยู่นี่แล้ว
เห็นคลิปอยู่ข้อยก็เบิ่งคลิปพวกเจ้าอยู่อยู่พุ่นแหละข้อยก็อยู่งานบุญพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ยามมื้อแลง กินส้มมัก
ไปซอย
ม่วง อันอันทงหาพันกีบแล้วขอซื้อค่ะ
หลายเนาะ
อืม ปกติเขาขายหาพันนะนะหมากเดียว
หมากเดียวเนาะเขามาแพงห้าพันมาเนี่ยทงห้าพันก็ถือว่าหลายอยู่
โอ้ คือ อันอยู่หน้าโรงงานนิคอนซื้อหมู่วานนี่ซื้อมาเลยสองถุงเลย
อืม ถึกถึก เศร้าบาทได้จะทงห้าพันกับเศร้าบาทพี่น้อง
เฮ็ดแจ่วกัน
ทำเป็นคนบาทอ่ะ
สู่น้าสาวกินก่อนพี่น้อง จ้ะน้อง
มันจังหายง่วงเนาะ
นี่แหละ
คืนนี่ก็กันนั้น กลับมากับเด็กเติบได้ค่อยนะ
อ่าเห็น เอฟ ซี ส่งมาให้ข่อยเบิ่งว่าข่อยสิซื้อผ้ากันอันอันเขียวๆนะมาขังเอาเนาะกันน่ะเนาะ
เออมาขันก่อนเออมาขันก่อน
ผ้าอันเขียวๆค่ะ
พัก พักกันแสงไงนะก็จะห้อง
อืม
เออแม่นแหละ
เอาละสามต้นนี่ กันออกไป
แม่น
กันสาดทางนี้เนาะ
แม่น แม่นแล้วมันจังคมคมเวลาเขาเห็ดกินเห็ดอยากเด้
แม่นอะไร
แม่นแหละพี่น้องไว้แดดแดดเลยเนี่ย
ก่อน เผื่อเฮาเก็บเงินได้นะแม่นความพี่น้องได้
เออก็โฮมไว้ก่อน
อืมอดกับปึ๊กปึ๊ก
<laughs> แม่น้อยคือกันนะอยู่ในข้างๆเลย
ผู้ใดรู้ ไม่เชื่อเขาไหม
ตอนเช้าหา แดด ซองก็เอาสีเขียวคือกัน
สิซื้อผ่านะผ่าสีเขียวๆ
ไปซื้อน้ำกันเนาะ
อืมสิไปซื้ออันนั้นละเบิก เอฟ ซีส่ง
แพงบ่อ้น
ส่งคลิปให้เบิ่งฮะ
แพงบ่เขาขายเท่าใด
บ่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 แพง บ่แพงเขาขายเป็นแมตนี่
แมทเท่าใดแหละเขาขาย
สิบปลายพันนี่บ่
ห้าพันที่ไอ้วันว่าห้าพันกีบว่ะ
บ่
บ่ได้ที่ห้าพันเนาะ
ข่อยซื้ออันนั้นแหละ
แมทสิบพันนี่แหละข่อยว่าเนาะอ้นเนาะ
เช้า
เอาสี่ไหม
ข่อยซื้อเสาหัวกับบล็อกเลย
เออเออเออ
พัน
เห็ดเนาะ
เห็ดนะ
อ่าตัวพี่น้องหมักเพชรแดงแจ๋วเลย
น้ำตาลพี่น้องใส่หวานๆเลย
พริกผักกระเทียมแป้งนัวน้ำตาลเนาะ
โคตรน้ำตาล พี่น้องสีตื่นน้ำตาลเลยเนาะ
ใส่หยังอีกบ้านี่
ใส่ปลาแดกจ้า
ใส่น้ำปลาแดกจ้ะพี่น้องแนวแซ่บแนวนัวนี่แหละเนาะ
คือปลาแดกดิบ นี่แหละ
แนวแซ่บแนวนัวนี่แหละนี่
แม่นปลาแดกตรงตวงนี่มีนอนนะมีนอน
โอ้ตุงตวงป้าหอมเลยนะไข่ออกมา หอมกุ้มเลยจ้ะพี่น้อง
นี่ใส่ปลาแดก ตอนวาจิก ใส่ต้นน้ำ
เอาตอนใส่น้ำ
ใส่แล้ว
เอามะขามเนี่ยเนาะ
ม่วงจ้ามะม่วง
อืมม่วงก็ได้มะขามก็ดีได้เนี่ย
คุยมันนี่ไปคุย
แม่น้อยหายง่วงเลยนะพี่น้องเด้อ ง่วงนอนเมื่อคืนนี่ โอ้แล้วเลยพี่น้อง
แล้วแล้วแล้ว
น้ำลายไหลเลยบัดนี้ฮะเฮาก็
ไปไปกินเฮาบัด
ไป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  หมักม่วง ทานทั้งขนาดเลยกาบเลยแม่นบ่
อืมนั่นนี่เลยละแซ่บ
อ๋อพี่น้องเอ้ยมันจะแซ่บขนาดเลย สร้างหน้าก็หิวข้าวเด้อพี่น้องนะขุดขุมแล้วแหละ
เอาแล้ว
หิวข้าวบ่น้า
อยากสองโมงแล้วเลยเนาะ
<laughs>
ทางนั้นหิวข้าว
สองโมงแล้วเด้
แต่ทางนี้หิวส้ม
ทางนี้ผัดหิวส้มนะจ๊ะพี่น้อง
บ่ได้ท้องเด้อจ้า
<laughs> มีท้องซื่อๆนะแม่ มีท้องบ่แม่นมีท้องขนาดใด
ลอยป่าเด้อ
มีท้องไว้กินได้พี่น้องเอ้ย
บดมือ มือ
โดยจ้า
มือ เจ้า
<laughs> แม่นว่าหยอกกันดีเนาะคู่นี้เนาะ <laughs> กะนงกะหนิงอยู่พี่น้อง
เบิดมือ
ยันมงมงมีสีนะ
<laughs>
สียังแดงๆว่ะ
ใหม่ๆก็จังซี่แหละพี่น้องจ้า
พอวันก็ได้เลย
พอเก่าๆแหละ
อ่า
เมื่อคืนนี้พอวันได้เลือดได้มีดชวดใช้มือเพิ่น
ฮะ บ่
อือ
อู้เข้าคักเนาะมีเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นจังว่าได้เลือด
เออเพิ่นพักเป็ดเด้
วัดซอย
ยังอยู่เฮือนน่ะผู้ใดเดียวนี่ฮะ
เห็นเราเอิ้นขี่รถกายไปกับข่อยสวนไป
นั่นแหละเพิ่นไปน่ะ สบายดีจ้ะพี่น้องกินส้มนำกันเด้อสบายดีพี่น้องกินส้ม
สบายดีจ้ะพี่น้อง กะหน้ากินส้มกะหน้า
มามามา
สบายดีพี่น้อง
ให้แต่มือเลยจ้ะ
พี่น้อง
ยังบ่พี่ขึ้นเกี่ยวกับ
ขอคำหนึ่งด้วยพี่น้อง
บ่ต้องขอเอาขึ้นรถ
ตาแขกก็มากินมาแม่นก มาบ่แพทย์ มา แม่ไม่เจ็บไปตำนะ
แซ่บอะ
แซ่บ
มึงกิน เจ้าแขกมาห่วมน้ำเนี่ยมื้อนี้พี่น้อง
มาเล่นน้ำ
เจ้าแขกถามกินแต่ตำหุ่งแต่ละมื้อ
กินผม
ทั้งไทยมีน้องปะจ๊ะ
เท่าแล้วเราบ่มีดอกเนาะ แล้วก็สิเออน่าสิ
เนาะ มันติดใจเลยขออีก
ไม่ติดใจ
เป็นกันของมึง
อยากกินอะไรเย็นท้อง
โอ้ยเอามาแล้ว
ตามแมวลูก
มังพับลูก
อืม
มังพับไปผ่านผ่านมันแซ่บด้วยนะหวานหวานกรอบ เขาห้องลูกผัก น้องนุ่งสบายดีกล้องหน่อยเจ้า
สบายดีจ้าพี่น้อง
ลูกผักแซ่บเลย
จังหวะเสียผ้าอาบน้ำสระผม
ทานทานออกแล้วลูกเด้อ
ตุ้นมันก็มาเกี่ยงด้วยถูกแพง
หึ
แบบเดียวกับมาเกี่ยง
บ่มันเป็นแบบ แซ่บได้ มันมีนวลหลาย
บอก
หวานหวานผ่าผ่าเปลือกมันออกเลยกิน
หมากอันนี้
มักผับลูกผับห้อง
เป็นคือหมักเล่นเนาะ
ลูกผับเนาะพี่น้องเนาะ
นี่คือมังเล่นใช่ปะ
มะเขือเนาะ
มันอยากคือมักเล่นมะเฟือง
นี่คือมะเขือชุก
อืม มะเขือ
งามแดงอ่องตองเหลืองก็เฮ้ยเนาะ
เขาบ่เคยกินนะข่อย
เคยกิน คนจีนคนเวียดเขาอันไหวเนี่ยเขาหมักไหวได้มา
อืม
เขาหมักไหว อ่ามันเป็นไข่งามสีเขียว
ว่างเอ้า
อืม
เราเทินชื่อเลยเนาะ
อืมคือเลย ห้าแสน
ชื่ออันนั้นมันว่ารักสิบสองมันบอก ชื่อ
หลักสหก
มีว่า
อืมเหรอ
โรงงานกระเบื้องเลย
เออ
เขาเรียนขายเป็นเนาะ
หึ
เขาเรียนขายเป็นบริเวณในนะ
ในโรงงานเลย
คือเวทมีขายเล่นบ่
หอบละละล่างอัดฉีดข้างในละ
ขาเสื้อ
อืม ล่างแผบข้างในละ
อืม มันเป็นกระตุกมันเป็นยาง พลาสติกลูกเนาะ
มันเป็นเหล็ก อ้อมเขาเอาเข้าของเหล็กมันอ้อมนะ
เหล็กเออเหล็กมันออกนะ
อืม
หากินตัว
คันมียางมันกระดูกอย่างนั้น
เขาก็ใส่หลายคนอยู่เด้
ลองใส่บ่ เห็นอยู่เขาเห็นเขาใส่อยู่
ลายนะ เห็นบักละลายไผก็ใส่จีนก็ยังใส่
อืม
อันนี้เนาะ เขายังใส่อยู่บ่เห็นเป็นหยัง
ล้างน้อย
บักจอยเอาไปเลยมือหนึ่ง
อืมบ่ ของจีนนะ
อืม
อันจะไปซื้อใหม่ก็ซื้ออันนั้นก็ เปลืองเงินไปอีกแล้ว
อ้าวแสนกับสองพันบาทเนาะ
อันนั้นก็ล้านปลาย
มาเลยจ้าพี่น้องมากินนำกันเลยจ้าหมูม่วง
พันลิตรอันนี้ก็พันลิตรเลย
อืม พันลิตรเบิ่งกับพวก พอใส่แล้วพันลิตรครอบครัวน้อยมันเจ้า มันก็หาเงินปลอบแทนมากับ มันจะอ่อนน้อยก็ไปมาๆนะ มันหลายคน สมหลายพี่น้อง
นกบอกกินมานก
มาไหมหนู
ชมแล้วพ่อว่าชมเนาะ
มัวแต่คาเวียกพี่น้องเหรอ คลิปคลิปหนึ่งก็ยังบ่ทันเห็ดเลยเนี่ย แม่น้อยยังบ่ได้จักคลิปเลยแต่เช้าๆก็ ไปใส่บาตรว่านเช้านี่ก็ไปใส่บาตรแล้วก็เสิร์ฟเอาหงอาหารแล้วก็อันยังอันยัง
ว่าง
อันเพิ่นเพิ่นเอากระดูกเขาธาตุนะเอากองบุญ
พอบ่เห็นดิคลิปเด้ง
เลยเฮ็ด คนวุ่นกันอยู่ก็เลยบ่เฮ็ดเกรงใจ
มีมวยมาบ่
มา มวยก็มา ป้า เห็นคนวุ่นกันอยู่ก็เลยเกรงใจเขาเฮ็ดเวียกซะบ่ได้ถ่ายคลิป แม่เรานั่นอยู่ข้างนอกกันเนาะ ลูกเรา มันไรแก
เป็นไงคักบ่
ซื้อนะ กินตัวดิบๆนี่
หายง่วงหรือบ่ ถึงเนาะห้าพันเนาะเขาขายนั่น ตัวในคิวน่ะหมากเดียวห้าพัน
หมากเดียวห้าพัน
อ่าอันหาสามหมากห้าพัน
อืมไปซื้อมาปลาไปกินก่อน
พอกินอะไร แล้วเลยจะซื้อก่อนเขา
อยู่หน้าโรงงานอยู่คอน
บะ
เขามาขายคู่มือบ่
เมื่อวานนี่เห็นเขาอืมเขาไปหับน้องลุง
ก็บ่แม่นรถอันฟอร์จูเนอร์หรอบ่
บ่ บ่ได้คู่มือได้
โอ้
ยันรถอันนั้นแหละ สาขาเออแสงค่ะ
บ่
เออน้องหักลาว
เขากองขายได้ข่อยบ่เห็นรถ
รถตู้บ่ขายน่ะ
บ่มาไม่รถตู้รถฟอร์จูเนอร์มันขี่
เขาใส่ถุงใส่ถุงเขากองอยู่ในอัน
มักหมอกมักไม้นี่ขายหมดนี่
หมองเขาขายผักนั่นนะเอ้ย
เออ เออเออ
มาจ้ะพี่น้อง ผักกินตอนบ่ายๆ
สองโมงพอเลย
ร้อยพอสองโมง
ไปตลาด ผักอะไรพี่น้องเลย จ้ะ หางอก ห้องนอนอุ่นๆเนาะห้องนอน
อุ่นในเฮือน
ห้องแต่ละห้องอุ่นๆเนาะไม่หนาวเด็ก
ปิดประตูตัวนี้ไว้ลมบ่เข้าแล้วก็อุ่นแล้วบัดนี้
อืม เงื่อนความ
บ่ลมมันทางในเฮือนครัว
เย็นจ่วยๆลมเข่าลายเด้
มา
ของมันโล่งทางเทิงเด้
แม่มือเพดาน
อืมเย็นเย็นได้ลมวูดวูดวูดเนาะ
เพิ่นฮ้อน
อันนี้ฮ้อนโพดอันนี้ฮะ ยามฮ้อนนี่เดี๋ยวได้ติดแอร์เจ้ายามฮ้อน
ฮ้อนขนาดเลยอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
ฮ้อนขนาดแล้ว
อ๋ออย่าแตะพี่น้อง
มามาค่ะ
มาหน่อย
ไม่อย่างนี้
เอามาลูกพับ ไปเอาพริกน้ำปลากินไป
โอ้ขนมเล่น ขนมเล่น
แมนพูดลงเล่นเลย
ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมมากินสมกัน
อ้าวลาละเอาเข้ามากันนี่
ลาแล
ลาไปก่อนนะจ้าฝากช่องน้องนัดพ่อวันแม่น้อยเนี่ยเด้อจ้าขอบคุณหลายๆ
บ่แพนพาเพลินเด้อจ้า บ๊ายบาย
ตาหน้าตาอ้นนะพี่น้อง